To all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ SwapGamerTV Channel และผม Bank'er คนเดิม ส่วนคนที่กำลังดูกระต่ายชมจันทร์อยู่นี้ก็คือคุณไอแซคคลาร์กนะครับ ใส่ชุดตุ๊กตาหมี หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเอ้ย มันถึงยืนอยู่ที่เดิมเลย ก็เพราะผมอัดต่อจาก part ที่แล้วนะครับ <laughs> โอเค อัดต่อเลย เพราะว่าเนี่ยครั้งที่แล้วก็อัดไงครับ แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์อันไม่คาดฝัน คือแม่งคลิปเสียงเกมไม่มี มีแต่เสียงพูดอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่ได้ยินเลยครับ เสียงลงเสียงลิฟต์ไม่รู้ว่าอัดครั้งนี้ก็จะได้ยินปะ วะไปเถอะ มีปัญหากับเสียงตลอดเวครับ ตัวผมเวลา cast เกม บางทีก็เสียงตัวเองดังบ้างละ เสียงเกมดังกบตัวเองบ้างละ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ตกใจจริงๆนะเนี่ย ลืมไปเลยว่ามีมีตรงนี้ โอเค เฮ้ย โอ้โห มี Necromorph ทำไมเขาต้องเอา Necromorph มาใส่กล่องด้วยวะ ฮะ ก็มาเข้าใจ เออ มา เออ ถ้าเรายืนอยู่ตรงนั้น มันจะเหยียบทับ โอ้ย ท้องฟ้าจะแต่เออ แล้วเราก็จะกลืนกิน มากลายเป็นพวกเดียวกับเราเถอะ เออ สร้างโบสถ์ให้เสร็จ ทำให้ยานลำนี้เสร็จแล้วนำทางเราไปบ้าน โอ้ ฮาเวอร์ นายต้องฟังฉัน ฟังนายเหรอ ไอแซค สมองนายเนี่ยเป็นบ้าไปแล้วตั้งแต่อยู่อิชิมุระ ไม่ทางใดทางหนึ่ง ฉันจะต้องเอา shock point มา เออ ทะเลาะกันวะครับ ตอนนี้คาเวอร์บอกไม่ กูไม่ทำ กูอยากกลับบ้านแล้ว มันก็โทษกันครับ นายปล่อยให้เอลลี่ตาย ไม่ แล้วนาย นาย อะไรวะ ปล่อยให้ดานิก เออ อะไรเนี่ยแหละ จำไม่ได้ละ อ่านไม่ทัน แปลไม่ค่อยได้ด้วยครับ คือตอนเนี้ยมันทะเลาะกัน คาเวอร์จะกลับบ้านแล้ว ไอแซคบอกไม่ กลับไม่ได้ เดี๋ยวมันไปโลก เดี๋ยวมันไปถล่มโลกหมด อ่ะ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย อืม โอ้เยอะเลย เปลี่ยนเอากระสุนด่วน อืม อานุภาพการทำลายมั้ง เออกัด โอ้โห โอ้โห อยู่ๆประตูก็ปิดซะงั้น โอเค มา ตอนนี้คือ ต้อง มันจะมีอะไรมาหลอนกูอีกไหมวะเนี่ย โอ้โห มีกราฟฟิตี้ด้วยเว้ย นี่ครับ หลายคนอาจจะอ่านไม่ออกครับ แต่ผมผมฝึกฝึกด้านนี้มาเฉพาะนะ เดี๋ยวให้แซกนั่งอ่านมัน มันแปลว่า ไอ้อ้วนเมียยุทธเป็นสายนะครับ บ้า บ้าไปละ <laughs> พอเถอะ โอเค ไอ้อ้วนแฟนมิวนะครับ มิวคือใครครับ มิวคือใครก็ ก็ไม่เป็นไร เอ้ย อะไรอีกแล้ว ไอ้นี่ก็มาจังอะ เอ้ย ฉันมาแล้วคาเวอร์ ทางที่ดี หลีกทางไป อย่ามาขวางทางฉันดีกว่า ก็ลองดูซิไอแซค อ้าว แม่ง ทะเลาะกันอีกแล้ว อย่ามาขวางทางฉันคาเวอร์ มึงก็ลองดูดิเฮ้ เห็นไหม Brother and Sister เห็นไหม อายุของมนุษย์ได้เวลาจบแล้ว เราจะกลายเป็นอะไรที่มากกว่า กว่า กว่านั้น เออ เออ ช่างมันเถอะ การทำงานของผมเนี่ย เชื่อว่าเงินเนี่ย เออ ขี้เกียจอ่าน โอเค ต้องไป Up Station แผนเนี่ยมันอันตรายมาก แต่เรียบง่าย ฉันออกแบบมาเอา Shockpoint Drive ไปใส่ที่ Reactor Overload Reactor Core ซะ แล้วก็ อ๋อ มีพลัง ฉันคิดว่าไม่มีใครรู้แล้ว แล้วมันก็จะ เอ่อ ทำให้ที่นี่แตกเป็นเสียงๆ หยุดฟังเสียงคนอื่นๆซะ หยุดทำงานเป็นทีม น่าเศร้าที่ชีวิตทั้งชีวิตของฉันเนี่ย สูญเสียสิ่งที่ดีที่สุดก่อนที่จะตาย เอ่อ ไม่ต้องหวังถึงอนาคตว่าไม่มีการเกิดใหม่ มีแต่ความตาย โอเค คือเมื่อกี้อาจจะเป็นเสียงของคนที่มี Shockpoint Drive อยู่นั่นนะครับ แล้วเขาพยายามที่จะจะทำลายที่นี่ แล้วไอแซคก็ทำตามแผน คือขัดขวางอ่ะ ไม่ให้ไอพระจันทร์ไอ ทั้งไอพระจันทร์ทั้งไอ Marker ครับ กลับไปทำลายโลก แต่ว่าเขาตายซะก่อน ตามนั้นเขาก็หมดศรัทธาในอ่า Unitologist นะครับ บอกว่ามันไม่มีหรอกไอการเกิดใหม่ การเกิดใหม่ของ Unitologist ก็คือการไปรวมกับ Marker มันก็คือตายนะครับ เอาจิตวิญญาณไปรวมกันเป็นหนึ่ง มันไม่มี มีแต่ความตายไป เออ ดีเนี่ยซื้อมาเยอะ อ่ะ แต่รู้สึกเปิดไปก็คงไม่มีอะไรครับ เพราะว่า part ที่ไว้เก็บไปเกือบหมดละ ของดีๆเนาะ เนี่ยมันก็จะมีแต่ของพันเนี่ยครับ เนี่ย ความจริงแนะนำให้เปิดนะครับ ถ้าเกิดใครได้ซื้อมา มันแจกของเยอะมากเลย DLC มีเฟรมเต็มเลยครับ ตอนตอนนั้นในนี้ โอเค Scavenger Bot Waiting as Ben Waiting ก็ waiting ไปดิ มันจะร้อนเองไหมเนี่ย โหเสียงแห่งความร้อนมันมาอีกแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ยมึงขังกูทำไมเปิดประตูแล้วนี่ฉันไม่มีทางให้นายระเบิดยานนี่หรอก เอา Shockpoint Drive มาให้ฉัน ถ้านายต้องการแล้วก็มาที่นี่แล้วมาเอามันจากฉันนี่สิ ได้ นายคิดนายพูดเองนะอ้าว มันเอาแล้วเว้ย คาเวอร์ เฮ้ยมึงมึงยิงกูทำไมเนี่ย โอ้โหมึงเอาจริงเหรอเนี่ย อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมึง เอาดิ เอาดิเอาดิไอ้จุ๊บจุ๊บเอาดิ เฮ้ยเอาดิ ยิงกระสุนมันไม่ค่อยเจ็บครับมันต้องเจอ เฮ้ย มันต้องเจอหอก มึงก็เหมือนกับคนที่ตายไปแล้วไอ้ซักเดี๋ยวมึงก็ตายแล้ว ฉันจะหาทางกลับบ้านเองไม่ไม่มีใครได้กลับบ้าน ตายซะอืมอืม เฮ้ย ไอ้นี่ก็เล่นกับหัวกูจังเลยกูหลอนไปหมดแล้วเนี่ย เอาดิ ยิง เอาดิ เอาดิ โอ้ยเอาอีกแล้ว โอ้ มา จะให้ทำอะไรอีกโหพระจันทร์แม่งเยอะใช่ไหม มีกี่ลูกวะเนี่ย แม่งติดเชื้อ ติดเชื้อพระจันทร์ โอ้นั่นคือโลก พระจันทร์ติดเชื้อครับเหมือนกับคนติดเชื้อเลย ตั้งแต่ ดวงจันทร์ของทอวาลันติสละอ้าวว่าทำไมเราไม่อ่านวะเนี่ยว่าจะโตไปด้วยกันว่ามีชีวิตตลอดไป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  ปะโถทำไมกูไม่แปลวะเนี่ยโอ้โหมัวแต่วิจารณ์ดวงจันทร์อยู่ได้ เฮ้ยอือมึงทำเป็นคนเดียวหรือไง กูไม่ยิงมันวะมันเป็นกระสุนจริงๆยิง Marker ดีกว่า Marker โอ้นั่นไง Marker มันเติบโตขึ้นแล้วเติบโตมันทำไมวะ เติบโตมันทำไม เติบโตมัน มันวิ่งได้ไหมไง <laughs> เติบ บอกให้ก็ได้เติบโตแล้วก็กลายเป็นพระจันทร์โอ้โห แม่งแดกพระจันทร์ไปทั้งโลกเลย นั่นทำไมวะเนี่ย ยิงไว้ยิงไว้นั่น มึง ออกไปดัน เฮ้ยมันอยู่นี่ อืม แตกไปซะ เอา เออ เออจะเอายาไว้ เฮ้ย ยิงไปยิงไปให้ยิงไป เออเหลืออันเดียวละมา มึงมึง มึง แตกซะ น้ำแตกแยกทาง เอ้ย โอ้ นายไม่มีทางฆ่าบาทหลวงของเราหรือถ้าไงหรือแม้แต่จะฆ่าพระเจ้า นายมีโอกาสได้ไปเตือนโลก นายไป เราก็จะไปหาพวกนายอยู่ดีเราหิวโหย เราอยู่ที่นี่ โอเคเลย โอ้โห โอ้ย พวกมันจะตามหาเรา พวกมันจะเกินกินเรา เราจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียว โอ้โหมึงมึงเป็นใครวะแบบมึงเป็นใครวะเหยียบแม่งให้จมดินมึงมึงตายซะตาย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 โอ้โห แม่งหลอนดีนักชอบมาชอบมาหลอน อืมอืมเรียบร้อยน่าจะจบแล้วครับ ต่อจากนี้เราจะไม่หลอนด้วยนะครับเพราะว่า เหมือน Marker หลอนจิตใจไอแซคไงแต่ไอแซคฝืนสู้จนชนะโอ้พระเจ้านายพูดถูกคาเวอร์ เราเราทำเราทำให้มันช้าลงได้ปะมันรู้ว่า โลกอยู่ไหนแต่นั่นแหละมันก็จะช้าลงได้ choke point ยังใช่ เออฉันจะไปที่ reactor ละ แล้วเราก็จะไปที่สะพานเรือให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้โอเค เอางี้ใช่ป่ะแผนอ่ะใช่เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันละ เยี่ยม คือตอนนี้นะครับ เอ่อเหมือนพระจันทร์เนี่ย มัน มันอ่อนกำลังลงเพราะว่าสู้เหมือนจะฆ่าไอแซคครับแต่ว่า ไอแซคแบบสู้ได้ไงสู้ชนะจิตใจเข้มแข็งพออะไรประมาณนี้ก็เหมือนตอนภาคสองนะครับ พอชนะก็เหมือน เหมือนเสีย marker ไปหลายก้อนก็ว่างั้นก็ได้ครับขุมพลังมัน สูญเสียไป โอเคฉันอยู่ใน reactor ละ โอเค set up แล้วก็ออกมา ขึ้นลิฟต์ เข้าใจ เอาเป็นว่าซ่อมมันมันต้องทำอะไรกับเครื่อง reactor เนี่ยนะครับ ตอนนี้มันก็ก็กลับบ้านได้ไหมครับคือ ทำลายยานนี้ซะ ทำให้ไอ พระจันทร์นั่นช้าลง ก็ก็จบครับตอนนี้กลับบ้านได้ละ เสียงอะไรนี่คือเสียงของกับระเบิดครับ กับระเบิดยักษ์ครับ ถ้าใครจำได้ตอนภาคเก่าๆจะมีเป็นอันเล็กๆครับ เดี๋ยวนี้เป็นอันมาเริ่มเทิมเลย ทำไมต้องอันมาเริ่มเทิม นี่ครับ install เข้าไป Shock Point ได้ โอเค install ก็เปิด activate พอ activate ปุ๊บเราก็จะอยู่ในโหมดไร้แรงโน้มถ่วงครับ zero gravity ต้องยิงที่นี่นะครับ อ้าวมันพังแล้ววะ เดี๋ยวๆเอออยู่นั่นไง ตายซะมึง มึงตายซะ มันต้องทำอย่างนี้ครับ โอเค ต้องใช้พลังเพื่อเปิดพลัง Shock Point ได้ โอเค อันนี้เหมือนเป็นตัวแกนวาร์ปนะครับ เออ เพิ่งคิดได้เนี่ยว่าไอ้นี่เหมือนแกนวาร์ปเลย แกนวาร์ปในหนังเรื่อง Star Trek นะครับ ที่ผมพูดถึง เห็นว่ามันต้องยิงนี่ครับ จะทำให้มัน overload นะครับ ตอนนี้ไอแซคจะทำให้ overload โอเค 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 ไอแซคจะทำให้มัน overload ครับ เข้าไป โอ้โห เอ้ย ใครยิงอะไรมาวะ เดี๋ยวนะหาไม่เจอ โอ้ นั่นไง นั่นไง มึงตายซะ หมุน ส่งลูกบอลมา เฮ้ย โยนเข้าไป ตูม Reactor Overload แล้วก็ยิงครับ ยิงเข้าไป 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 โอเค ไปที่สะพานเรือครับ เหมือนจะง่ายๆนะครับ แต่จะอยากบอกว่าตอนแรกนี้ <laughs> ทำนานมาก โอเค เราจะต้องไป activate การเออเราต้องไปเปิดระบบการบิน ก่อนที่มันจะระเบิด โอเค Reactor Overload แล้วทุกๆคน ทิ้งยาน ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนสละยาน โอเค ฉันอยู่ในช่องระบายอากาศวะ เข้าไปทำไมวะ ก็หนีไงเพื่อน โอเค นายเตรียมพร้อมไว้ ถ้าอยากรู้ว่านี่คืออะไร กล่องนี้มีอยู่ในภาคสองนะครับ นี่ activate ไว้เพื่อน discharging ปู พุ่งไป อย่างห้าวหาญ โอ้ย ชอบจริงๆเลยตอนแบบนี้ โอ้ย เครื่องยนต์กำลังเผาผลาญเลยเนี่ยกำลังจะแหลกเป็นชิ้นๆเลยรีบมาเลยเพื่อน ได้ได้ อืม เออ อะไรเล่าเฮ้ย เสียวมาก เฮ้ย แม่งตามหลอกหลอนเอ้ย เข้าไปตูม ว้าว Mission Impossible โอ้เข้าทางมาไปอากาศทางก็เล็กนิดเดียวมึงเข้ามาได้ไงเนี่ยโอ้โห โอ้ย โอเค ถึงที่อ่ะ ต้องรีบมาที่นี่แล้วเข้า ก่อนที่จะแหลกเป็นพันๆชิ้นไก่ถึงแล้ว Reactor Overload ทุกๆคน เตรียมพร้อม ถึงที่แล้วเพื่อน ถึงที่แล้ว อืม ฮาวเวอร์ว่าไงเออ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไปกันเถอะไปกันเถอะ เราจะทำให้มันระเบิดนะเอ้ยเราเพิ่งเราจะช่วยชีวิตเอเลี่ยนอีกครั้งหนึ่งวะเนี่ยรีบกดปุ่มเว้นนั่นเถอะกดเลยเนี่ยโอ้พูดว่ากดปั๊บ เนี่ยแหละครับเข้าการเดินทางแบบวาร์ปทันที บูมเข้าไป อือหือ เหมือนเป็นยานเล็กนะครับของเทราโนวา บินมาอืม บรรยากาศนี่มันคุ้นๆอย่างเลยนะ บรรยากาศตอนจบเนี่ย ข้างๆเป็นอ่าคาเวอร์เฮ้ย คาเวอร์ เราใกล้ถึงละ เออเรารอดมาได้ใช่ไม่อยากจะเชื่อเลย Deshocking จะถึงโลกในสาม สอง หนึ่งเนี่ยแหละครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ <laughs> เฮ้ย Orbital Earth Control นี่ ไอแซค คลาร์ก ซี เอ็ม เอส Terra Nova ขอพื้นที่ลงจอดด้วยเซ่ แน่ใจนะว่าติดต่อถูกช่องอะยานมันเก่ามากว่าสองร้อยปีละโอเคเดี๋ยวลองเปลี่ยนช่องดูเชื่อฉัน Earth Go Command ผมคือจ่าคาเวอร์ ได้ยินป่ะ มีใครอยู่นั่นไหม อืม อืมใช้ไม่ได้ว่ะ เอออยู่นี่เอ่อการสื่อสารอ่าติดต่อไม่ได้อีก Lunar Flight Control นี่ ซี เอ็ม เอส Terra Nova ถ้าเกิดมีใครได้ยินผมแล้วก็ เฮ้ย เสียงใครร้องโหยหวน โอ้โหนั่นมัน โอ้โหกี่โลกวะน่ะโอ้กอดพระเจ้าโอ้ไม่ เออ มันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงครับ ไหนบอกให้โอกาสไปเตือนโลกไงไม่ไม่เห็นตรงเห็นเตือนอะไรเลยมึงมาก่อนกูอีก เออนี่ก็เหมือนผมคิดว่าในเรื่องเสริมตรงนี้มันคงจะเป็นในเรื่องก่อนจะไปสู่ Dead Space ภาคสี่นะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะออกมาเมื่อไหร่ แต่ถ้าเกิดให้ผมเดาผมคิดว่าที่พระจันทร์มันมาเนี่ยเพราะว่า มีคนอื่น ที่หลอนเหมือนกันนะครับที่ ที่เอ่อคนอื่นที่เป็นลูกน้องดานิกอาจจะมาถึงโลกก่อนก่อนไอแซคก็ว่าก็เป็นได้ดวงจันทร์เลยมาถูกทางนะครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ เราก็จบกันสักทีกับเกม Dead Space สาม จบแบบถอนรากถอนโคนเลยทีเดียว ก็ถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องของไอแซคคลาร์กเพิ่มเติมนะครับ ก็ เดี๋ยวก็รอผม cast ภาคหนึ่งนะครับ และส่วนภาคสองก็ค่อยว่ากันอีกที เอาภาคหนึ่งให้จบก่อน แล้วก็ จักรวาลของ Dead Space เนี่ยมีเนื้อเรื่องเยอะแยะมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนซีรีส์หรือนิยาย ซึ่งผมก็ ศึกษามาพอได้เหมือนกัน ถ้าเกิดใครชอบจริงๆก็ไปหาอ่านได้ครับ search Google เพราะผมก็นั่นแหละ ผมก็ทำแบบนั้น <laughs> โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ หวังว่า เราจะได้เจอกันอีก และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมามาอย่างยาวนาน อ่าขอบคุณจริงๆครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็คงจะต้องพอกันแต่เพียงเท่านี้ โชคดีมีชัย See you again yesterday, see you again tomorrow, see you again next year, next time กันไปเลย โอเคครับ มา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ บ๊ายบาย จุบุจุบุ